สวัสดีครับ พบกับช่อง Focus Channel นะครับ วันนี้เราจะมาดูโค้ด Error ของเครื่องถ่ายเอกสาร Canon นะครับ Canon สีนะครับ ซี ห้าสองห้าห้า ไอ นะครับ ตอนนี้มันติดโค้ดนะครับ ติดโค้ดนี่นะครับ แถบสีแดงๆนะครับ ตอนนี้มันจะแจ้งว่าอะไรนะครับ อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรก็นี่เลยนะครับ เข้ามาตรงดอกจัน อ่า เสร็จแล้วก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับ อันนี้โดยรวมแล้วมันบอกว่าเกิดข้อผิดพลาดที่ตรง belt นะครับ ถ้า belt เลื่อนเกี่ยวกับพวกส่งกระดาษชุด belt เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็เราจะมาแกะดูนะครับว่า ตอนนี้ที่สันนิษฐานคือหนึ่ง belt เลื่อนนะครับ belt เลื่อนหรือว่ามอเตอร์ belt ไม่ทำงานนะครับ belt ฝืดอะไรพวกนี้ครับ เกี่ยวกับชุด belt นะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแกะนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เปิดฝาหน้านะครับ เปิดฝาหน้าชิ้นนี้ออกมานะฮะ แล้วก็จะมีมาเจอน็อตสองตัวนะครับ ตัวนี้ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะครับ ถอดน็อตสองตัวนี้ออก คือไม่ต้องถอดออกหมดนะครับ แค่คลายน็อตออกมานิดนึงแล้วก็สไลด์มาด้านข้าง สไลด์ออกมาทางด้านขวานิดนึงนะครับ อ่า เสร็จแล้วมันก็จะถอดออกมาเลยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องถอดตัวน็อตออกมาเลยนะครับ อ่า ให้น็อตมันคาไว้ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วแล้วเข้ามาดูตรงข้างใต้นะครับ ตรงนี้จะมีแจ็คสายไฟอยู่สองเส้นนะครับ สองชุดนะครับ ไม่ใช่สองเส้น สองชุดนะครับ ที่จะเป็นตัวเครื่อง belt นะครับ อันดับแรกมาโยกคันพลาสติกตัวนี้สีดำนี้โยกขึ้นนะครับ อ่า โยกขึ้น อ่า จะเป็นการยกชุด belt ให้มันขึ้นจากชุดล่างของมันนะครับ เสร็จแล้วก็มาถอดน็อตด้านซ้ายหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ถอดออกมาเลยนะครับ ถอดออกมาเลย วางไว้นะครับ แล้วก็ดูนะครับ ส่องดูข้างในจะมีน็อตอีกหนึ่งตัวนะครับ ชุดล็อก ชุด belt นะครับ อ่า ถอดนะครับ ชุดนี้จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ฝั่งซ้ายขวานะครับ มีแค่นี้นะครับ อ่า เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มาถอดแจ็คตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่บีบนะครับ อ่า ตัวสีแดงสีชมพูนะครับ บีบเข้าไปนิดนึง บีบลงไปแล้วก็ดึงออกมา อ่า นี่นะครับ มันก็จะถอดออกมาได้ อันนี้ก็จะมีอยู่สองข้างนะครับ อันนี้ก็บีบเข้าไปนะครับ บีบเข้าแล้วก็ขยับนิดนึง มันก็จะออกมานะครับ อ่า อ่า นี่นะครับ เสร็จแล้ว ครับ ตัวนี้ก็ดึงออกมานะครับ โยกคันโยกขึ้นก่อนนะนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ นี่ชุด belt มันก็จะเลื่อนออกมา อ่า นี่นะครับ ชุด belt มันก็จะเลื่อนออกมา ปัญหาของเครื่องถ่ายเอกสารสีรุ่นนี้นะครับ คือชุด belt นี่แหละครับ ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนะครับ ปัญหาเจอบ่อยมากนะครับ เกิดจาก ชุด belt ชุดนี้ใช้มานะ เกิดจาก เป็นคราบติดตรงลูกกลิ้งนะครับ ชุด belt ทำงานมานานละนะฮะอาจจะสักสามเดือนหกเดือนนะครับ เพราะมันต้องวิ่งตลอดนะครับ ความฝืดของตัวนี้นะครับ ลูกกลิ้ง มันจะมีชุดลูกยางอยู่ข้างในนะครับ เราต้องถอดมาทำความสะอาดนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ถอดออกมานะครับ การถอดออกมาก็ค่อยๆดึงมานะครับ ดึงมาถึงจุดนี้มันจะมีเส้นบอก mark ให้ให้ stop นะครับ คือ ให้เรายกนะครับ ใช้มือสองข้างประคองยกชุดดำไอชุด belt ออกนะครับ อ่า ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่า belt เลื่อนไม่เลื่อน ให้ดูตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่ม อ่า ตัวนี้มันมันวิ่งมา วิ่งมาจนสุดอะนะครับ เดี๋ยวจริงๆแล้วมันจะมีจุด mark ตรงนี้บอกนะครับ แต่ตรงนี้ผ้า belt มันวิ่งเข้ามาอยู่ข้างในนะฮะ มันจะมีจุด mark ตรงนี้ว่าถ้าเกิดว่า มันเลื่อนไปข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้มันมาสุดเลยนะครับ แสดงว่า belt เลื่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดไปทำความสะอาดกันดูนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้เราก็มาดูจุด mark ที่เราบอกไปเมื่อกี้นะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่คือนะครับ จุด mark ที่ผ้า belt มันเลื่อนไปนะครับ ขยับไปนิดหนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วขอบ belt ตัวนี้เนี่ยฮะจะต้องมาชนให้พอดีนะครับ แต่ตรงนี้มันเลื่อนนะครับ เลื่อนมาชนอีกฝั่งหนึ่งอีกขอบหนึ่งมันตกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขยับผ้า belt ให้มันกลับมาทางด้านนี้นะครับ อ่า เพราะ belt ชุดนี้ผมก็ใช้มานานแล้วนะครับ คือจริงๆแล้วมันเป็นอุปกรณ์อะไรที่เราต้องทำความสะอาดอยู่ตลอดนะครับ ชุดนี้นะครับ ถอดมาเป่าฝุ่นมาเป่า มันจะมีผงหมึกตกอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดเอาอ่าชุด ชุดเบสตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้จะมีชุดเบส ชุดเบสก็คือชุดที่มันอ่าจะเป็นตัวปาดหมึกจากผ้า belt นะครับเป็นตัวทำความสะอาดนะครับ จะมีน็อตอยู่สองฝั่งนะครับ ซ้ายหนึ่งตัวแล้วก็ ขวาหนึ่งตัวนะครับ เราจะคลายน็อตออกก่อนนะครับอ่าตัวนี้นะครับ น็อตตัวฝั่งซ้าย ครับผม คลายออกมาอ่านะครับ อันนี้เป็นการแนะนำแบบ คนใช้ทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ช่างนะครับ เอาแค่พอ ดูแลเครื่องเราเองได้นะครับ เราไม่ใช่ช่างนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ท่านไหนมาเห็นแล้วไม่ถูก ขั้นตอนไม่ถูกไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ยินดีนะครับ อันนี้ผม เน้นใช้งานเองนะครับทำเองนะครับ ไม่ต้องเรียกช่างนะครับ เพราะว่า ช่างแถวนี้ก็ไม่มีนะฮะ อ่า ตอนนี้เราคลายน็อตเสร็จแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาเริ่มวิธีการถอดเลยนะครับ การถอดตัวนี้นะครับจะมี อ่าตัวลูกยางตัวนี้นะครับ มันสามารถเข้าออกได้นะครับ จะมีสปริงอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะบีบตัวนี้นิดนึงนะครับ ยกก็เอามือเข้าสอด เอานิ้วก้อยเข้า อ่า เป็นนิ้วก้อยนะครับ เข้าบีบนิดนึงนะครับ ให้มันสไลด์เข้ามานะครับ แล้วก็จับสองข้างนะครับ ตรงห่วงนะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ ผมทำคนเดียวนะครับ ภาพอาจจะมี รบกวนนิดนึงนะครับ อ่า ตอนนี้ยกมานะครับ ยกมาเสร็จแล้วก็วางข้างๆนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ นี่นะครับ ชุดตัว ตัวปั่นไอ ตัวปั่นหมึกตรงนี้นะครับ ตัวลูกยางลงตรงนี้มันจะมีสไลด์มาแบบนี้ได้นะครับ อ่า ครับผม ทีนี้ก็พลิกมาดูนะครับ ครับสำหรับการ อ่า จะดึงแผ่นเบลต์นะครับ แผ่นเบลต์ตรงนี้นะครับ ให้มันลงมานะครับ แล้วก็ตะแคงนะครับ อ่า พลิกตะแคงแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนนะครับ หมุนเพื่อที่จะให้มันสไลด์ลงมานะครับ สไลด์ลงมา สไลด์ลงมาจนถึงขอบนี้ครับนี่ ผมให้ดูตรงนี้ครับ เป็นจุด mark นะครับ ถ้ามันเลยไปแล้วก็ขยับ พลิกตะแคงอีกด้านหนึ่งแล้วก็ขยับไปนะครับนะครับ หมุนหมุนไป หมุนไปจนให้มัน ให้พอดีกันจุด mark อ่านะครับ ต้องค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำ อ่า ตัวนี้ก็น่าจะจะใกล้แล้วพอดีนะครับ ตัวนี้ถ้ามันเยอะไปเร็วแล้วแล้วก็ พลิกตะแคงอีกด้านหนึ่งนะครับ ให้มันมาอยู่พอดีพอดีนะครับ นี่ครับโดยการหมุนสไลด์นะครับ สไลด์มาเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆดึงมา อ่า นี่แหละครับ มันจะพอดีประมาณนี้นะครับ พอดีประมาณนี้นะครับ จุด mark นะครับ ลูกกลิ้งสองข้าง อ่า เดี๋ยวเราก็จะประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบ ผ้าเบลตัวนี้ก็ต้องสะอาดนะครับ เอาให้เบาที่สุดนะครับ อันนี้นะของจริงของแท้นี่เกรด เอ จากญี่ปุ่นนี่ก็ประมาณ สี่พัน นะครับ แผ่นนี้นะ ผมซื้อ เป็นของน่าจะเป็นของจีนนะครับ ผมซื้อมา สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็ใช้ก็โอเค พอใช้ได้นะครับ เพราะว่าถามของเกรด เอ ละ ของแท้ สี่พัน กว่านะครับ รวมส่งก็หนักไปนะครับ เรามาปริ้นเอกสารนี่ลูกค้าก็มาต่อ โอ้โหครับ ปริ้นสี่ใบละสิบบาทยังบ่นว่าแพงเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เริ่มประกอบนะครับ เอาชุด belt เมื่อกี้นะครับ ไอชุด ชุดเบรกนะครับ ชุดเบรก เอามาใส่ลงล็อกนะครับ ล็อกก็จะมีเดือยล็อกนะครับนี่ ชุดอุปกรณ์พวกเครื่องถ่ายเอกสารนะครับ ถ้าอันไหนถ้าไม่ใช่ คือไม่ใช่ของเขาเนี่ยมันเข้าไม่ได้นะครับเราอย่าไปฝืนนะครับนี่เขาจะทำเป็นพวกสลักเป็นรูน็อตอะไรมาให้พอดีกันหมดเลยนะครับนี่ก็จะมีสลักล็อกนะครับ ใส่เข้าไปก็จะพอดีนะครับนี่ซ้ายขวานะครับค่อยๆขยับเข้าไปนะครับอันไหนถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มันอย่าไปฝืนมันนะครับ คือเราทำ ทำผิดวิธีมันนะครับอ่า เดี๋ยวเราก็จะมาขันน็อตกลับนะครับ ฝั่งขวาหนึ่งตัวฝั่งซ้ายหนึ่งตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวดันเข้าไปนะครับโอเคนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าเครื่องนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบกลับเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบ่านะครับมันจะมีบ่าล็อกอยู่ตรงนี้นะครับอ่า นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเสียบให้มันพอดีกับบ่า บ่าตรงนี้นะครับ บ่าตรงนี้นะครับ มันจะมีร่องของมันอยู่นะครับ เวลาใส่ต้องระวังนิดนึงนะครับอย่าไปฝืนนะครับถ้าเกิดว่ามัน เหมือนกับมันจะติดอะไรนี่เราก็ให้ อย่าเพิ่งดันเข้าไปนะครับเพราะเดี๋ยวชุดเบลเราจะฉีกนะครับ อ่าดูเลยนะครับ ครับมาต่อกันเลยนะครับนี่นะครับ หลังจากเรามาถึงเสร็จแล้วก็ มาถึงขั้นตอนการประกอบนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับนี่จะมีจุดที่เราต้องระวังนะครับก็คือจุดนี้นะครับมันจะมีบ่า จะมีบ่าอยู่นะครับ เราต้องใส่มันพอดีมันไปนะครับอ่านี่ครับลอดมาข้างใต้ จะมีบ่าตรงนี้เราก็ค่อยเสียบเข้าไปนะครับเวลาเสียบเข้าไปก็พยายามให้มันเข้าเสมอกันที่สุดนะครับอ่าก็ค่อยดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปอ่าดันจนสุดนะครับนี่ดูข้างข้างๆนะครับดันสุดอ่าจนถึงนี่ครับ รูน็อตให้พอดีนะครับหนึ่ง แล้วก็ดูน็อตที่สองนะครับที่เราถอดไปเมื่อกี้นะครับ สองจุดนี้นะครับอ่า ขยับเข้าไปให้สุดอ่านี่นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็มาใส่น็อตตัวนี้นะครับ น็อตฝั่งขวาน็อตฝั่งซ้าย สองตัวเสร็จแล้วก็อย่าลืมใส่แจ็คไฟนะครับสายไฟนี่อย่าลืมนะครับอ่า ผมถ่ายคนเดียวนะครับอาจจะดูภาพอาจจะดูรบกวนไปนิดนึงนะครับดูงงๆมาครับ ขันเข้าไป เอาให้ตึงเลยนะครับเอาให้ตึงเลย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วถ้าผมทำตรงไหนไม่ถูกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมไม่ใช่ช่างนะครับแต่เป็นคนใช้นะครับ เป็นคนใช้ที่เคยเจอปัญหาพวกนี้มานะครับ ใครใช้เครื่องถ่ายเอกสารก็รู้นะครับว่า มันจะต้องเจอปัญหาพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเรียกช่างนี่เขาก็ไม่ยอมมาหรอกครับ ปัญหานิดๆหน่อยๆเขาไม่มานะครับถามก็ไม่ยอมบอกนะครับ เขาห่วงวิชามากนะครับพวกช่าง เจ็บมาเยอะครับกับเครื่องถ่ายเอกสารอ่า ถ้าเราขันน็อตเสร็จละสองฝั่งยึดแน่นละนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เสียบสายไฟเข้าไปนะครับนี่ แจ็คสีชมพูเนี่ยครับเสียบเข้าไป มันจะดังแก๊กนะครับถ้าเขาล็อกมันนะครับ อ่านี่นะครับตัวที่หนึ่งเสร็จ ตัวที่สองอีกนะครับตัวที่สองก็มีล็อก นะครับ ทุกอย่างมันจะมีบ่ามีล็อกหมดนะครับอันไหนถ้าเราไปฝืนมันมันไม่ใช่นะครับ ก่อนจะถอดก็ต้องสังเกตนิดนึงนะครับมันจะมีนะ มีกิ๊บล็อกมีอะไรมีฝั่งนะครับ เสร็จแล้วก็ดันเข้าไป อ่าดังแต๊กนะครับ ตัวนี้มีจุดสังเกตอีกเอ่ออีกจุดหนึ่งนะครับเรามาดูจุด mark ตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวยกโครง belt ด้านในนะครับ นี่นะครับเขาก็จะบอกสัญลักษณ์นะครับ ลูกศรนะครับลูกศรตัวนี้ ต้องอยู่ ต้องอยู่ตรงกันนะครับ อ่า ต้องอยู่ตรงกันแบบนี้นะครับอันนี้เราถูกแล้วนะครับเสร็จแล้วประกอบอะไรเสร็จหมดแล้วแล้วก็มาโยกคัน โยกคันสีดำเนี่ยครับโยกลงนะครับโยกลงเพื่อที่จะให้ชุด belt เนี่ยมันมาติดกับอ่า ชุด drum นะครับ อ่า สับคันโยกลงเลยครับอ่านี่นะครับ ดูนะครับ สับเสร็จปุ๊บมันก็จะดังแป๊กอีกทีอ่านี่นะครับเสร็จละ นะครับ เรามาดูตรงชุดนี้นะครับนี่มันจะมาแนบสนิทนะครับ ชุด แผ่น belt นะครับมันก็จะมา มาชิดกับลูก drum ด้านในนะครับลูก drum ด้านในอ่า เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราประกอบเสร็จแล้วตอนนี้ก็ใส่ฝาเข้าไปนะครับ ใส่ฝากลับเข้าไปอ่า ฝาตัวที่เราขันน็อตมาเมื่อกี้นะครับเราคลายน็อตนะครับอย่าไปอย่าไปขันออกหมดนะครับ อย่าไปถอดออกอ่าเสร็จแล้วนะครับก็ให้สไลด์เข้ามานะครับนี่ สไลด์มาด้านซ้ายนะครับอ่าเสร็จแล้วก็ ขันกลับเข้าไปนะครับ เอาล็อกให้พอตึงพอนะครับนี่ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ตัวนี้แถบตัวนี้ก็คือแถบแม่เหล็กนะครับเพื่อที่จะดูดกับฝาตรงหน้าหน้านะครับให้ฝามันแนบสนิทนะครับนี่เป็นแถบแม่เหล็ก อ่าตัวนี้เป็นฝาด้านหน้า เราใส่เข้าไปปิดมันจะดังตับอ่าโอเคล็อกเรียบร้อยนะครับเปิด เปิดดูนะครับทีนี้เปิดดู อ่า ฟังเสียงน่าจะได้นะครับแต่ใช้ไปยังไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดว่ายังเป็นอีก วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสำหรับชุดนี้ เดี๋ยวต้องไปรื้ออย่างที่ผมบอกนะครับ อ่ะตัวนี้รอมันบูตเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ รอมันบูตแป๊บหนึ่ง ฟังเสียงไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเหมือนกับชุดเบลนี่แหละครับ อ่า เครื่องถ่ายเอกสารถ้าเป็นไปได้ให้มีสองตัวนะครับ อย่างที่ผมใช้ก็มีอยู่สองถึงสามตัวนะครับเอาไว้เป็นอะไรสลับกันนะครับ อ่า โอเคมันบูตขึ้นมาครับอ่าตอนนี้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วเป็นอีก ถ้าเป็นบ่อยก็อย่างที่บอกนะครับ ต้องถอดมาทำความสะอาดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ การแก้ปัญหาเบลเลื่อนนะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ